สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้จะพามาดูผลไม้นะครับชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกง่ายนะครับ ดูแลไม่ต้องยากก็คือละมุดนะครับละมุดก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ที่นิยมก็จะมีกระสวยมาเลสาลี่ยักษ์เดี๋ยววันนี้จะพามาดูละมุดสาลี่ยักษ์นะครับ อันนี้ปลูกยังไม่ครบปีเลยนะครับ อ่านี่ยังไม่ครบปีเลย นะครับพอมาดูนะครับ ลักษณะของลูก สาลี่ยักษ์เนี่ยลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่แล้วก็เนื้อเนียนนะครับ กินอร่อยนะครับ ละมุดบางสายพันธุ์เนื้อก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นซี่ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ ก็กระป๋อง เครื่องดื่มก็น่าจะกระป๋องเบียร์ได้อยู่นะครับ นี่ครับลูก ติดรุ่นแรกนะครับ รุ่นรุ่นแรกก็คือประมาณ สองถึงสาม ลูกก็หมด แล้วก็หลังจากนั้นก็คือออกลูกมานะครับ แล้วก็ ออกดอกเรื่อยๆนะครับ เป็นตลอดทั้งปีนะครับ ต้นนี้นะครับคร่าวๆนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าลูก นะครับ นี่ก็คือผลผลิต ครั้งแรกที่ออกนะครับ นี่คือละมุดสาลี่ยักษ์ลูกใหญ่มากครับ นะครับ นี่ ลูกใหญ่ นะครับนี่ ลูกใหญ่นะครับ นะครับ ต้นไม่สูงมากนะครับ พอเม็ดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่ง นะครับ อีกต้นหนึ่งนี่นะครับ ก็เป็นลูกครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลูกตลอดนะครับ นี่ก็คือนะครับ ใหญ่ ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ เนี่ยลูก โอ้โห นี่นะครับ สาลี่ยักษ์นะครับ นี่ก็คือรุ่นที่เพิ่งออกนะครับ เป็นตลอดทั้งปีนะครับ เป็นตลอด มีลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ แล้วก็มีดอกนะครับ ดอกรุ่นใหม่ที่กำลังออกนะครับ ลูกเล็ก นะครับ นี่นะครับ อ่า ลูกดก ลูกใหญ่ เกิดจากอะไร การดูแลด้วยนะครับ ลักษณะเนี่ยครับ พื้นที่ดินนะครับ ขุดหลุมกว้างนะครับ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการขุดหลุมกว้าง แล้วก็หน้าดินมาเติมนะครับ ใส่หญ้าเข้าไปนะครับ ดินมันจะร่วนนะครับ รากต้นไม้ก็จะไปได้เร็วและก็ ไปหาอาหารได้ดีนะครับ ทำให้ต้นสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ออกลูก นะครับ เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะไม่มีศัตรูเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นผลไม้ที่ปลอดสารพิษได้เลยนะครับ ดอกรุ่นใหม่ ก็คือ ออกดอกตลอดเป็นตลอด นะครับ วันนี้ก็มาดูผลไม้ นะครับ ที่ปลูกไว้ข้างบ้าน ไว้กินได้ขายได้นะครับ ละมุดสาลี่ยักษ์ นะครับ แล้วก็วิธีการปลูกขุดหลุมกว้างๆ เติมวัตอินทรีย์วัตถุลงไปนะครับ แล้วก็พวกหญ้าพวกอะไรนะครับ เติมดินเข้าไปเป็นลักษณะพูนด้านข้างนะครับ ลูกก็จะออกตลอดนะครับ แล้วก็ ลูกใหญ่มีดอกออกตลอดเลย โอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม